หันธรรมยังอุทิศนาทิธานาคาทายโยพนามาเส อิมินาบุญญากัมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริยุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาบิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา สูจันและราชา คุณวันตานราภิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทาจา พรหมาและอินทราช โลกปาราชเทวตา ทั้งถวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัชฌตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จองผานสัพเพสตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น อิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพลัน อิมินาบุญญากัมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปาหังสุรเทเจวาเราพันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานเชทนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวามาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิดปุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยามหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาลาลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุนจาวิริเยสุเม เป็นช่องปทุสร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปาวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสมสังโฆนาโทตโรมะมัง พบพระสงฆ์ที่พึงพยองเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด